อ่าฮะ
ที่คน ที่บอกว่าให้ละนิวรณ์
อ่าฮะ
ที่ว่าจะอุทิศบุญนะคะอาจารย์ ละนิวรณ์ทั้งห้าไม่ได้ที่ แล้วบุญที่จะให้เขาจะให้ได้ไหมคะพระอาจารย์เพราะถ้าละนิวรณ์ห้าได้มันก็ การหมายถึงเข้าปฐมฌานได้ที่คะพระอาจารย์
ใช่ถูกต้อง
งั้นเราจะอุทิศบุญให้ใครถ้าเราไม่ได้ฌานเราก็อุทิศไม่ได้สิคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ละอกุศลได้ไหม ละอกุศลได้ไหมไม่ใช่ว่าเข้าฌานได้ เพราะฌานก็ต้องมีองค์ประกอบของมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ นะอันนี้แค่ละอกุศลได้นะโยมละได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจิตโยมยังคิดอกุศลอยู่ล่ะได้อะไรอ่ะโยมมีน้ำมีแก้วกวดไป ดูไอ้นั่นนี่มันทำนั่งไม่ดีเลยเครียดไปนั่งด่าคนโน้นคนนี้มีการพยาบาทเบียดเบียน แล้วมันได้ไหมล่ะ มันก็เจตนาโยมไม่มีเลยอ่ะโยม